ไม่ได้หายไปไหนนะคะทำน้ำจิ้มอร่อยๆให้ลูกค้าทานอยู่นะคะ นี่เลยนี่เลยน้ำจิ้มลูกชิ้นเราหม้อเป้งๆเลยนี่นี่นี่ รสชาติดีๆ นี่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  ราคาย่อมเยานะคะ นี่ ทำใส่ขวดไว้กินได้2 ปีทีเดียวนะคะเก็บได้นานมากเก็บได้เป็นปีๆเลยนะจ๊ะ นี่ รสชาติดีมากๆใส่ขวดเก็บได้เป็นปีๆไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะเก็บข้างนอกได้เลยนี่เลยนี่เลยนี่เลย